นอกเหนือจากนี้แล้วนะคะยังมีงานดีๆนำมาฝากกันค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่อยากจะท่องเที่ยวพักผ่อนหรือแม้กระทั่งค่ะ ชิมอาหารอร่อยๆนะคะ ไปเที่ยวงานนี้กันได้ค่ะ Gourmet Foodie Fest 2024 นะคะเสิร์ฟความอร่อยยก 40 ร้านเมนูซิกเนเจอร์จานเด็ด จากเหล่าเชฟและร้านดังมาไว้ในที่เดียวค่ะ คุณภริตาวิริยะรังสฤษฎิ์บรรณาธิการบริหารนิตยสาร Gourmet and Cuisine ระบุว่า หลังจากที่ได้รับการตอบรับนะคะจากเหล่า foodie ในปีที่ผ่านมา นิตยสาร Gourmet and Cuisine จึงได้จัดงาน Gourmet Foodie Fest 2024 เพื่อตอกย้ำความอร่อยแบบพรีเมียม ให้กับเหล่านักกินอีกครั้งค่ะ เปิดพิกัดความอร่อยแบบจัดเต็มให้กับเหล่า foodie ในงาน Gourmet Foodie Fest 2024 ซึ่งปีนี้นะคะจัดขึ้นภายใต้คอนเซปต์ Chef Signature เปิดประสบการณ์สุดพิเศษให้กับนักชิมทุกท่าน ได้มาสัมผัสกับเมนูซิกเนเจอร์น่าลิ้มลองของเหล่าเซเลบริตี้เชฟและเจ้าของร้านอาหารชื่อดังจากทั่วประเทศ 40 ร้านเมนูซิกเนเจอร์จานเด็ด และเมนูยอดฮิตติดดาวประจำร้าน อาหารคาวหวาน ขนมเบเกอรี่ เครื่องดื่มสุดพรีเมียม มาให้ช็อปชิมชิลในที่เดียวค่ะ และมีกิจกรรมเวิร์กช็อปฟรีด้วยนะคะ เอาใจคนรักการทำอาหาร ชมการสาธิตเมนูสุดพิเศษฟรีตลอด 4 วัน 20-30 มิถุนายนนี้ค่ะ ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาที่เซ็นทรัลคอร์ทชั้น 6 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ คุณผู้ชมสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะ ผ่าน www.gourmetandcuisine.com และ Facebook Gourmet and Cuisine ค่ะ
ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ จดเอาไว้เลยค่ะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้แล้วนะคะสาย foodie ต้องไปให้ได้เลยค่ะ